ศ 2540 อายุ 27 ย่าง 28 บัวริมทะเลสาบจ้ะ นะคะ ประตูงานเปิดโอ้เลิศจังเลยประตูจักรวาลเปิดหมายถึงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะมีโอกาสดีชีวิตดีบางคนได้รับปรับตำแหน่งบางคนได้เดินทางไกลหรือมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตไพ่แบบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี ถ้าไปอยู่ใบสุดท้ายเนี่ยจะเลิศมากแต่ถ้าอยู่ต้นก็ไม่ได้เลวร้ายหมายถึงบุญวาสนายังดีอยู่แต่ว่าต้องอย่าใจร้อนระวังสายตาสัปดาห์นี้เหมือนจะมีปัญหาเรื่องสายตาความดันนะคะ ตาผ้าๆเนาะประตูเงินก็เปิดจะไปเที่ยวไหนจ๊ะมีดวงวางแผนไปเที่ยวนะคะเงินก็ไปเที่ยวด้วยช่วงนี้ใช้เงินเก่ง หมดไปกับน้องหมาน้องแมวกินเที่ยวนะคะแล้วก็จะมีคนมาชวนไปเที่ยวด้วย นะคะ เนาะเพราะฉะนั้นบริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีสักหน่อยใครที่เพิ่งเปลี่ยนงานมาแล้วหรือได้งานมาดวงแบบนี้บางทีเปลี่ยนงานบ่อยจะไม่ค่อยดีนะ ต้องอดทนสักหน่อย นะคะมีความสามารถถ้าดื้อ บางทีจะบอกว่าคนเก่งถ้าขาดโอกาส เก่งไปก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเราเก่งเราก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตัวเนาะเผื่อจะเจอโอกาสดีๆที่คนรอบข้างเขายื่นโอกาสดีๆมาให้ นะจ๊ะประตูรักถามว่าเปิดไหม <laughs> โอ้สัปดาห์นี้เป็นไพ่เซตใหญ่ ก็จะบอกเลยว่าช่วงสัปดาห์นี้จะมีจังหวะที่เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่สำคัญในชีวิต แต่เวลาไพ่ราชินีจันทร์มาใบสุดท้ายเนี่ยแสงสว่างตอนที่เป็นพระอาทิตย์อยู่ดีเป็นพระจันทร์เนี่ยมันหมายถึงอะไรรู้ป่ะอารมณ์อาจ